สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ ในช่วงของข่าวปักหมุดนะคะ สถานีข่าวปักหมุดค่ะ พบกับเราได้นะคะ ในช่อง FM 105 นะคะ ประมาณสัก 2 ทุ่มกว่าๆนะคะ 105 ของกรมประชาสัมพันธ์ แล้วก็ติดตามได้ในแฟนเพจของเพจ Facebook ข่าวปักหมุดนะคะ แล้วก็เพจ Facebook ของคนอ้วนอารมณ์เสียค่ะ ถ้าจะบอกไปนะคะ ดิฉันได้มีโอกาสแวะไปที่ภูเก็ตนะคะ ซึ่งจะเป็น sandbox ของการเปิด ให้นักท่องเที่ยวต่างชาตินะเข้ามา ทดสอบการอยู่กันกินในของนักท่องเที่ยวต่างชาติ หลังจากมีการฉีดโควิดแล้วนะประมาณวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะแต่ก่อนหน้านั้นดิฉันได้แวะไปที่ภูเก็ตค่ะ ไปคุยกับผู้ประกอบการของภูเก็ตนะคะว่าในช่วงที่ปิด เกาะภูเก็ตในช่วงที่ไม่มีนักท่องเที่ยว เขามีการปรับตัวกันอย่างไร ดิฉันได้ไปพูดคุยกับคุณอมรอินทรเจริญนะคะ ประธานอมรกรุ๊ปท่านเป็นเจ้าของภูเก็ตเพิร์ลคอมพานีถ้าพูดถึงภูเก็ตเพิร์ลคอมพานีเนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่ทำภูเก็ตทำ เรียกได้ว่าไข่มุกนะคะส่งออกแล้วก็เป็นสินค้าที่เรียกได้ว่าสินค้าฟุ่มเฟือยในคุณอมรเล่าให้ฟังว่าในช่วงที่มีปัญหาปิดเกาะ เขาแก้ปัญหาในเรื่องของการที่จะไม่ปล่อยให้ ลูกน้องของเขาเนี่ยต้องออกจากงานกันอย่างไร พยายามปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่กันอย่างไรไปฟังกันค่ะ
ผลกระทบจากโควิด อย่างล่าสุดนี้เราก็ใช้วิธีการก็คือ ตัวยอดขายมันหายไปเลยถูกไหมครับเราก็เปลี่ยนมาทำการตลาดแทนที่เราจะ
ค่ะ อืม
สร้างยอดขาย เราก็ใช้เวลามาปีกว่าแล้ว
อืม
ก็ใช้เงินทุนไปเยอะพอสมควรเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนจากการวิธีการซื้อสื่ออะไรต่างๆแล้วก็เปลี่ยนกระบวนการตรงนั้นมาให้
ค่ะ
พนักงานในการมีส่วนร่วมในการขยายฐานตลาดแทน
อืม
นะตรงนี้เป็นการ ช่วยพยุงพนักงานที่มีอยู่ให้ไปต่อได้ครับ
ที่ผ่านมาลูกค้าของเราส่วนใหญ่เป็นอะไรคะ
เรามีทุกชาตินะครับ
ค่ะ
คนไทยก็ 50% ขึ้นไปนะ
ค่ะอืม
ครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นต่างชาติครับ
ที่โดดเด่นของเราเนี่ยค่ะในการขายมุกเนี่ยค่ะความโดดเด่นของเราคืออะไรคะ
เรามีฟาร์มของเราเองครับส่วนหนึ่งเรา มีกระบวนการผลิต ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงสุดท้ายอะครับ
อืม
การผลิตออกมาเป็นชิ้นงานเป็นจิวเวลรี่ต่างๆอะไรครับ
ค่ะก่อนหน้าที่จะโดนผลกระทบจากโควิดเนี่ยค่ะเรามียอดขายไหมคะ
ก็มีครับมีใช้ได้อยู่ครับ
อืมลูกค้าส่วนใหญ่ของเราเป็นอะไรคะเป็นคนสัญชาติไหนคะ
เป็นคนไทยส่วนหนึ่งครับแล้วก็เป็น
อืม
รัสเซียส่วนหนึ่งแล้วก็จีนส่วนหนึ่งครับ
อืม อืมเป็นรัสเซียเป็นจีนนี่เป็นนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศมา
ครับเป็นยุโรปอะไรด้วยครับ ใช่ครับเป็นทั้งนักท่องเที่ยวเป็นทั้งพ่อค้าที่มาหาสินค้า
แสดงว่าจริงๆแล้วมุกของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับในตลาดว่าอย่างงั้น
ก็ยอมรับครับ
อืม
เพราะตอนนี้ที่ต่างประเทศอะแบรนด์ของเรามีคนเอาไปใช้ด้วยโดยที่เราไม่รู้อะนะครับก็มีเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศเขาก็แคปมาให้ดูอะครับ
ค่ะ อืม ค่ะในช่วงระยะเวลา1ปีผลกระทบจากโควิดเนี่ยเราบริหารจัดการด้วยวิธีการเราไม่ได้ไล่พนักงานออกไม่ได้เชิญพนักงานออก
ครับก็ ใช้เวลาทำงานแทนครับก็เฉลี่ยการทำงานกันใช่ไหมแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ให้ไปทำเรื่องความมั่นคงด้านอาหาร
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมซึ่งเราก็กำลังจะเกิด ธุรกิจเกี่ยวกับด้านอาหารขึ้นมาหน่อยหนึ่งเพื่อสร้างความมั่นคงเอาไว้
อืม
ว่าหากเกิดเหตุขึ้นมาเราก็ยังมีศูนย์กลางที่จะเป็น เปลี่ยนเป็นห้องอาหารของเราได้อะครับ
อ๋อเราใช้วิธีการคือพนักงานที่เรามีอยู่นี้มีจำนวนสักเท่าไรคะ
ก็ เราก็จับหลักของนโยบายในหลวงอะครับมาทำใช่ไหมแล้วก็มาทำในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดลที่เราทำได้อะไรนี้ครับซึ่งเราก็มีที่ดินอยู่แล้วที่พร้อมที่จะทำ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ เห็นทางภาครัฐกำลังเตรียมตัวที่จะเปิดเกาะภูเก็ต
อือฮึ
ให้กลับมาเป็นการท่องเที่ยวอีกครั้งเนี่ยค่ะในส่วนของเราเราเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ครับ ในส่วนของเราก็แค่เตรียมการทุกอย่างให้พร้อมอะนะครับว่าจะจัดการยังไงแล้วก็ไม่ประมาทในสิ่งที่จะเกิดขึ้นอะจาก
ค่ะ ค่ะ อืม
ครั้งผ่านๆมา เราก็เป็นเหมือนกับ ตัวหลักที่ถูกมองว่าอันตรายสุดของจังหวัดใช่ไหมแต่
ค่ะ อา
พอเวลาผ่านมาเราก็เห็นภาพว่าเรามีวัคซีนแล้ว
ค่ะ
ซึ่งตอนแรกๆผมก็ไม่เห็นด้วยที่จะเปิด ด้วยเหตุผลว่าเรายังไม่มีวัคซีนเปิดไปแล้วก็มีความเสี่ยงต่อคนภูเก็ตทั้งหมดอะนะครับ
อืม
แต่เมื่อมีวัคซีนแล้วผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วที่เราจะต้องดำเนินการต่อเพราะว่าเศรษฐกิจมันต้องขับเคลื่อนอะนะครับ
ค่ะ
เพราะทุกครั้งที่เกิดปัญหาขึ้นมา มัน มันค่อนข้างหนักใจอะถ้าเห็นตอนสภาพนั้นเราจะรู้เลยว่าโอ้โฮมันหนักมากครับ
อื มๆ
อย่างตอนนี้ก็ยังเชื่อว่าหลายๆท่านก็ยังคง มีปัญหาอยู่เยอะก็อยากจะให้ภาครัฐเข้ามาดูแลครับ
ค่ะ อาแต่ที่เป็นเพราะว่าทางเราไม่ได้กระทบกระเทือนมากเพราะว่าฐานเงินทุนของเรานั้นมั่นคงใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะเรามีประสบการณ์เรื่องสึนามิมาก่อน
อ๋อค่ะ
มันเลยทำให้เราเรียนรู้จากบทเรียนตรงนั้นมาว่าเราจะไม่มีแค่
อืม
ชั้นเดียวในการป้องกันปัญหาเรามี3-4ชั้น
อืม
ใช่ไหมเรามี cash flow มีกระแสเงินสดมากพอที่จะดูแลระบบเราได้นะแต่ต้องอยู่ในมาตรฐานที่ไปด้วยกันได้ทุกฝ่ายครับ
อืมสิ่งที่บอกว่าเรามี cash flow ที่อยู่ที่ได้เรากันไว้ยังไงคะต้องมี cash flow จนถึงขนาดกี่ปีรองรับผลกระทบจากพวกนี้ได้ถึงกี่ปี
อืมเราสามารถอยู่ได้ถึง5ปีได้เลยสบายๆครับ เพราะเราจะเน้นไปทางเชี่ยวชาญด้านเดียวเลยครับแล้วเราก็อยู่ในสายประมงอะครับ
ค่ะ ค่ะอืม
เราไม่ได้อยู่ในสายจิวเวลรี่เต็มตัวเพราะเราอยู่ในสายทำฟาร์มทำอะไรมาตลอด
อืม
ดั้งเดิมของเราก็ทำเรือประมงทำอะไรมาอยู่นะครับแล้วก็เพราะเป็นชาวประมงพื้นที่ชายฝั่งมาก่อนนะครับเราก็เลยได้เรียนรู้อะไรพวกเนี้ยครับ
ค่ะ อาแล้วทำไมถึงผันตัวมาทำธุรกิจทางด้านมุกอะคะ
เพราะ ก็เป็นการรับช่วงต่อกันมาครับ
อา
ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเราก็ทำด้านเพาะเลี้ยงมาตลอดนะ
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้ก็จะมีเรืออวนลากมีอะไรนะเราก็หยุดมันอาจจะ
อา
ชีวิตผู้ล่ามันเริ่มลำบากก็ต้องมาเป็นชีวิตผู้เพาะเลี้ยง
อา อา
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราก้าวหน้าก็คือเรามีงานวิจัยกันอย่างต่อเนื่องด้วยแล้วก็เอาชุมชนเป็นฐานหลัก
ใช่ครับเราทำงานอยู่ตรงนี้อยู่เรื่อยๆงานวิจัยหลายๆตัวก็ไม่สามารถเอามาใช้งานได้ในเวลานี้ทันทีทันใดเพราะมันต้องใช้
ค่ะ
ต้นทุนในการ ทำในกระบวนการเกิดของมุกเนี่ยมันใช้เวลานานแต่ว่าก็มา apply ให้อยู่กับธรรมชาติได้ก็คือจากคาดหวังที่จะได้จากงานวิจัยมาเราก็อาจจะเหลือสัก
อืม
50% ก็ให้มันเหลือตรงนี้มันก็ทำให้ลดต้นทุนเราได้เหมือนกันครับแต่ผลงานวิจัยเป็นเรื่องที่น่าสนใจหลายๆมุมครับ
อืม อืมแต่สิ่งที่อมรเพอร์กรุ๊ปเนี่ยโดดเด่นก็คือเรายังสามารถที่จะทำ มงกุฎเพื่อ มิสต่างๆอันนี้ด้วยอะค่ะ
ใช่ครับตรงนี้เราทำอยู่ครับเราเพิ่งหยุดมาสัก2ปีได้มั้งครับพอเรามองว่ามันเริ่มอิ่มตัวใช่ไหมเราก็มาทำด้านอื่นดีกว่าก็มาทำด้าน
อืม อืม อืม
ทำเรื่อง CSR ด้านอื่นๆเช่น ไปสร้างคุณภาพให้กับ สังคมชนบทบางส่วนที่เราสามารถไปมีส่วนร่วมได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ นอกจากเราจะขายเป็นจิวเวลรี่แล้วเรายังมีพัฒนาการไปในส่วนตรงไหนบ้างคะ
เราจะหนักไปทางด้านการทำจิวเวลรี่เป็นหลักเลยอะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็การพัฒนาเรื่องเพาะเลี้ยง
อืม
อันนี้ขยายต่อเนื่องอย่างอีกไม่นานเราก็อย่างที่ฟาร์มก็จะ สนใจเรื่องการเพาะเลี้ยงหอย
ค่ะ
ทุกประเภทเราพยายามจะเอาเข้ามาเรียนรู้ใช่ไหมเพื่อให้รู้ว่าDNA ของจังหวัดเราควรจะเหมาะกับหอยประเภทไหน
ค่ะอ๋อ
ครับ ตอนนี้เราทุ่มไปกับงบประมาณเหล่าเนี้ย ก่อนหน้านี้ไปแล้ว2-3ปีแล้วนะครับที่เราทำงานวิจัยทดลอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ได้จด ลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้วเรื่องตัวล่อลูกหอยเรื่องอะไรเนี่ยเราก็ได้รับลิขสิทธิ์จาก
ค่ะ อา
กรมอะไรนะจำ
กรมประมง
ไม่ใช่กรมประมงครับกรมทรัพย์สินทางปัญญาครับ
อ๋อค่ะค่ะอยากให้คุณอมรถอดบทเรียนของโควิด63คือจากที่ภูเก็ตกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เคยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศเนี่ยค่ะผลครั้งนี้มันกระทบรุนแรงแค่ไหนแล้วเราจะถอดเป็นบทเรียนเพื่อไปสู่ข้างหน้ายังไงบ้างคะ
คือถ้าบทเรียนตรงนี้ผมมองว่าผลกระทบอะมันเป็นเรื่องกระทบทั้งโลกอะนะครับอย่างสึนามิที่ผ่านมามันกระทบเฉพาะจังหวัดเฉพาะพื้นที่ซึ่งมันสามารถที่จะทุ่มงบประมาณลงมา
ค่ะ ค่ะ
ใส่ได้แล้วก็ขับเคลื่อนได้อาศัยเงื่อนไขกลไกของรัฐบางอย่างมาผ่อนคลายได้ แต่โควิดเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนทั้งโลกไงทีนี้ มันมีทางเดียวคือต้องอาศัยภาครัฐเป็นตัวตั้งก่อนเลย
อืม
นะภาคเอกชนตอนนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆที่นะน่าจะประสบปัญหาหนัก
อืม
ถึงหนักมาก
อืม
ถ้าไม่ประคองเขาก็จะเดือดร้อนเยอะถูกไหมตอนนี้ก็เห็นภาครัฐก็เริ่มขับเคลื่อนแต่บางครั้งก็
อื ม
มันล่าช้าไปถูกไหมฮะ บางอย่างเราก็อยากให้ผ่อนคลายนโยบายทางข้อกฎหมายต่างๆให้กับจังหวัด นะอย่าผ่อนคลายเอาเงินใส่อย่างเดียวอย่างเงี้ย
อืม
มันสู้กับคู่แข่งไม่ได้ไง
อืม
ถูกไหมฮะมันอาจจะกลายเป็นว่า คนภูเก็ต อาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของ ธุรกิจแล้วก็ได้ในอนาคต
ค่ะ
ถ้าขืนปล่อยเป็นแบบนี้นะครับ
อืม
อาจจะต้องสูญเสียเพราะหลายๆคนก็ที่คุยกับเพื่อนฝูงด้วยกันหลายคนก็ ยอมจะทิ้งละ เพราะว่าต้านไม่ไหว
อืม
เพราะถูกสะสมตัวเลขต่างๆที่ต้องเสียโดยใช่เหตุเช่นดอกเบี้ยเอยอะไรเอยที่นโยบายผ่อนคลายนู่นนี่นั่นเนี่ยนโยบายออกมาแล้วแต่มันขับเคลื่อนไม่ได้มันมีเงื่อนไขกขคงถึงฮอนกฮูกอ่ะ ซึ่ง มันเป็นไปได้ยากจริงๆถูกไหมแล้วก็ออกมาตอนนี้ก็เหมือนกับว่า
อื ม
ดูท่าจะดีแต่มันก็เหมือนกับสูญเสียไปเยอะแล้วพอสมควรครับ
อืมเรียกว่าช้าเกินไปว่าอย่างงั้น
ใช่ครับ ตอนนี้ผมมองว่าสิ่งที่ทำให้ดีที่สุดอ่ะน่าจะผ่อนคลายเรื่องนโยบายบางอย่าง
อย่างเช่น
เช่นเรื่องพื้นที่ที่จะให้ทำภูเก็ตเป็นอะไร ถูกไหมสมมุติว่าภูเก็ตเป็นพื้นที่ อะไรสักอย่างหนึ่งเป็นพิเศษได้ไหมเพื่อให้มันเป็นการตื่นตัว ถูกไหมฮะแล้วก็สร้างมูลค่าให้ผู้ที่มีทรัพย์สินที่อยู่ในภูเก็ตมีมูลค่าที่ดินเพิ่มขึ้น ถูกไหมฮะสมมุติมีนโยบายให้เป็นเขตพื้นที่ free trade zone หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็ตอบไม่ถูกนะครับแต่บอกได้ว่ามันน่าจะมีอะไรตรงนี้มารองรับสักกี่ปีอะไรเงี้ยผมว่าไอ้ตรงเนี้ยมันทำให้นักธุรกิจในภูเก็ตหรือนักลงทุนต่างๆที่มีแบงก์เป็นหุ้นส่วนเขาจะได้มีทางออก
อืม อืม อืม
ถูกไหมเพราะตอนนี้ทุกคนมีทางออกอยู่ทางเดียวคือต้องไปเจรจากับแบงก์ พอเจรจากับแบงก์ก็มีเงื่อนไขโน่นนี่นั่นมันเยอะอะเห็นไหมในแง่นโยบายมันโอเค มันดูดีแต่ว่าในแง่ปฏิบัติการมันกระทำไม่ได้ ถูกไหมครับผมได้ฟังหลายๆที่ในเพื่อนฝูงด้วยกันเล่าให้ฟังผมว่ามันยากนะ เคยคิดเล่นๆว่ามันก็มีทางเดียวคือให้เป็นพื้นที่เขตปลอดภาษีได้ไหม ให้เป็นพื้นที่ มีลักษณะพิเศษเช่นพื้นที่ที่ มีความสูงเพิ่มขึ้นได้ไหม
อืม
ถูกไหมฮะที่ห้ามมีความสูงเท่านั้นเท่านี้ให้เขามีความสูงเพิ่มขึ้นได้ไหมเพื่อให้มูลค่าทรัพย์สินเขามีมูลค่าเพิ่มขึ้นเขาจะได้ พูดคุยหรือต่อรองหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถูกไหมฮะเหมือนหลายๆที่ที่เราดูว่าพอทางรถไฟผ่าน คอนโดก็มีราคาสูงขึ้นถูกไหมแต่
ค่ะ
ภูเก็ตมันไม่มีอะไรตรงนี้เลย
อ๋อ
ถูกไหมตอนนี้ก็มีโอเคจ่ายเงินผ่านระบบแบงก์มาแล้วให้เรามาโน่นนี่เจรจากันไป มันช่วยได้แต่มัน
ช้าไปแล้ว
ถูกไหมเพราะดอกเบี้ยที่มันหายไป1 ปีนั่นน่ะบางคนมันย่ำแย่แล้ว
ก็คงจะได้ข้อคิดในเรื่องของการที่จะปรับตัวนะคะ รับกับการระบาดของโควิด-19 ระลอกใหม่แล้วก็ระลอกอีกต่อไป เพราะว่าโรคนี้เนี่ย จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นของโลกไปแล้วนะคะ จะปรับตัวกันอย่างไร ลองนำข้อคิดของคุณอมรเนี่ยไปปรับ จิตใจหรือไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันก็ได้ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ดิฉันนภา สัมประสิทธิ์ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ